ด้านซ้าขขบวนรถเและมาตลลาา้าขึ้นลจากขบวรถและเกิดตรวจสอสงสระท่านที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวรถด้วยค่ะขบวรถจเทียบสถานีบ้านโป่งในชาลาที่2ขนาด รับส่งผู้โดยสารที่สถานีโปทารามสถานีราชบุรีสถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและป็นเหัย